จะมา อย่าลงเมืองกรุงลืมทุ่งบ้านเรา ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา รูปน้องไม่สวยไม่รวยลำผิวกายก็ดำเพราะทำนา ไม่เหมือนเมืองฟ้า มีสาวโส พี โท พี่มา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดเมื่อดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดี ต้องรีบมาขอ จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จะมาขอ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึง จึงได้ รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย ขอบคุณนะคะคุณพี่ขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะคะพี่แจ็คบอกว่าจะเชิญมาบ่อยๆ โอ้พี่มา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดเมื่อดำขยัน อย่างนี้ จะวอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดี ต้องรีบมาขอ จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จะมาขอ พร น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึงอยู่แล้ว
เสียงปรบมือด้วยนะเป็นกำลังใจจ้า
เดี๋ยวแม่ขึ้นมาร้องกับหนูเลยดีกว่า เอาเป็นเพลงอื่นได้ เป็นหลานย่าโม อยู่เมืองโคราชสุโข ไม่ใหญ่โต แต่ก็พอตัว พี่มา จากกรุง อย่าทำโม สัวจะรักกันต้องวางตัว ให้ดีก่อนนะ อย่า มองกันง่ายไป คนเมืองโคราชหัวใจ รักใครต้องจริงดังว่า ไม่จริง อย่ามาเว้าเสียเวลา โปรดไป ให้ไกลดีกว่า อย่าทำโม ถ้าจริง จริงจังจริงใจแน่นอนต้องไปสาบานเสียก่อนต่อหน้ายาโม ให้รู้ หลานสาวมีแฟนก็ มีรักจริงใจไม่โอ แต่โชว์ความดี อย่า ช่วยเป็นพยานที่รักจริงใจของหลานชื่นบานชั่วนาตา ปี ถ้าเขา หลอกลวงหลานฉันหรือดี อย่าจ้องอย่าไว้ชีวี สาบส่งไปเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกำลังใจนะคะโอ้โหนี่ขนาดเพิ่งหัวค่ำนะแบงค์สีม่วงออกแล้วเจ้าภาพใจดีมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้ศิลปินท่านอื่นร้องให้คุณแม่ฟังนะคะ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยอีกเยอะๆเลยนะคะ ถ้าจริง จริงจังจริงใจแน่นอนต้องไปสา บานเสียก่อนต่อหน้ายามอน ให้รู้ หลานสาวมีแฟนก็ มีรักจริงใจไม่โอ แต่โชว์ความดี ย่า ช่วยเป็นพยาน ให้รักจริงใจของหลานชื่นบานชั่วหน้าตาปี ถ้าเขา หลอกลวงหลานช่องหรือดี อย่าจงอย่าไว้ชีวี สาบส่งไปเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณรางวัลออนไลน์จากพี่แจ็คด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ยกมือขึ้นไหว้ แม่ น้ำใจพระเว กราบคนทุกเขตแฟนคลับ ถ้าเล่นไม่ถึงดีกรี อย่าเพิ่งขี่รถกลับ อย่าเพิ่ง ขยับโยกย้าย ส่งเสียงหวาน ตาระ ฝากชื่อ นางเอก น้องอาย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ จะโดนหักค่าตัวไหมเนี่ย หนูเองค่ะ มีชื่อว่าคุณหนูน้ำตาล ตอนนี้คุณหนูน้ำตาลน่ะมีสามีแล้ว สามีมีชื่อว่าเสียบัณฑิต รักแล้วก็ตามใจทุกอย่าง ไม่ว่าน้ำตาลคนนี้อยากจะได้อะไร พี่บัณฑิตนั้นก็หามาให้ ตอนนี้น้ำตาลก็ท้องอ่อนๆ ดูสิท้องอยู่นะแม่ตอนเนี้ย ท้องอ่อนๆ สามีก็รักแล้วก็ตามใจ ไม่รู้ว่าป่านเนี้ยสามีเนี่ยไปอยู่ที่ไหน บอกว่าจะมาหาน้ำตาลก็ไม่เห็นมาสักทีเลย ไม่รู้ว่าจะแอบไปมีกิ๊กที่ไหนหรือเปล่า ถ้าหากว่ารู้นะ
หนุ่ม คู่สาว
น่าดูเลย
ดาวคู่เดือน มิตรคู่เรือน ใช้ดมใช้ทานในหลอดเดียวกัน ในระหว่างนั้นครับเสียบัณฑิต
รู้ใกล้จะมาแล้ว
มุ่งหน้า มาหาเมียรักคุณหนูน้ำตาล ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเสียกำชัย เจ้าของโครงการ ตึกสตง.
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้ อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งโหยเหงา
คิดว่าทะเลถลายแล้วนะ
เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักมันเหนื่อย มันเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน บวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็ผิดหวัง นานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องการ
เป็นอายได้ ไหม
เป็นพี่ได้ ไหม
พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนัก
สวยจังเลย
เพราะเป็นรักจริงรักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง นี่มีกริ่งกอกหลอกใคร ถ้า หากใจ ดี จะพี่หมดดวงใจ รักยังไง รักเธอ จนตายจากกัน นี่เมียท้องเลยจะปากหวานอีกเรา
ตรงนี้เหรอ
ใช่
พี่ลุ้นใจจะขาด ว่าจะมีลูกแฝดกับเขาไหมเนาะ เป็นอายได้ไหม
เป็นรอได้ ไหม
พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริงรักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้งที่มีกริ่งกอกหลอกใคร
เขินนางเอกโคราช ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
รัก ยังไง
รักเธอจนตาย จากกัน
สัญญาแล้วนะ
กระโปรงบางมากเลย กลัวจังกลัวเหยียบกระโปรงนางเอกเขา นี่กล้วยหอมหาเมื่อคืนเขาไม่ได้นะนางเอกเสียงดีแบบนี้
เดี๋ยวก็หามาบ่อยๆฮะ
ยายคณะเธอ มาอยู่กล้วยหอมไหม
หรือจะมาอยู่ดี
อย่าคิดหนัก
เดี๋ยวได้มาบ่อยๆเลยค่ะ
จ้า น้ำตาลจ้า
จ๋าพี่
ในตอนนี้เนี่ยตั้งท้องกี่เดือนแล้วจ้า
เอ๊ะ
กี่เดือน
กี่เดือนนะ2 เดือน
2 เดือน ที่อีกไม่นานเนาะพี่คนนี้เนี่ยก็จะได้เจอหน้าลูกแต่อยากจะรู้